โอ้ ฝั่งนี้ก็ทำอะไรกันอ่ะเนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดินด่วนสายล่องพิบูลครับ อ้าวรถทหาร รถหล่อเมืองพิบูลครับ เสียบิว โอ้เลียคัดแท้ ล้นหล่อครับ โอ้ โอ้ ทีมงานจ่าเอกหนุ่มภูธรก็มาวิ่งบ่นี่โอ้มาจากฝั่งเดชอุดมนั่นนี่ หรือมาจากเบญจลักษ์บ่ท่านเนี่ย
มาแต่
โอ้ อยู่ฝั่งอำเภอพิบูลกันบ้างครับ ยับอยู่ เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับ โอ้ย โอ้ย ไหวไหม โอ้โหรถไถยกล้อไปเลย โอ้ แบบนี้ยับจะนับ อ่ะดูคันต่อไป จากทุ่งศรีอุดมส่งเข้าประกวดครับ น่าจะเป็นรถทีมงานจ่าเอกหนุ่มภูธรนะครับคันนี้ น่าจะคุ้นหน้าค่าตากันดีกับรถคันนี้นะครับ อยู่ทางช่องอ่า อุบลดัมซิ่งนะครับ คันนี้ ซี บี จี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เทอร์โบครับผม โซนนี้เกาะโบกันสนั่นเลยเนี่ยโซนอำเภอพิบูลเนี่ย คันนี้ก็วางระบบทิฟฟี่นะครับ ดูดิหมดไหม โอ้ไม่หมดครับ สบาย โอ้ลึกนะ โอ้ แรงแรง สุดจัด ถึงพุ่มไม้ถึงพุ่มไม้นู่นนะ เยอะเยอะเยอะ สนใจก็มาวิ่งครับ ไปกลับประมาณสิบสองกิโล ไปกลับก็ประมาณสิบสองกิโลหรือประมาณสิบกิโลนี่แหละไม่แน่ใจเที่ยวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ เป็นงานเหมานะครับ ส่วนเจ้ารถขายกับข้าวไม่ได้มาวิ่งที่นี่ครับผมส่งขึ้นในตัวจังหวัดครับ เอามีโชคสมใจมาครับฝั่งน่าจะฝั่ง คันนี้เห็นไปวิ่งกับผมอยู่ที่โขงเจียมด้วยนะนี่คันนี้เนี่ยร้อยสิบห้าเนี่ย โอ้โอ้ โอ้โห ดูดิ เป็นไง โอ้ย โอ้ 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 อู้ ยับจะนับ สุดจัดเหมือนกันครับ เดิมๆนะครับ ร้อยสิบห้าเดิมๆอู้ ขึ้นเร็วแท้ โอ้ดำขึ้นเร็วมากเลยเนี่ย โอ้ ยับ มา ฟูโซหัวปลาดุก เสียกงครับผม ทีมงานสอสุริยาครับ โอ้เสียงโหดเสียงโหด ก็ถือว่าใส่ไม่เยอะนะ ขนาดนี้ โอ้ แรงแรงแรง แจ๋วแจ๋ว มาละ รถล่อ เสียตั้มครับจากอู่อีสานใต้ดำแต่งนะครับ เค โอ เจ็ด อี โอ้ สวยจัดครับสวยจัด ออกจากอู่อีสานใต้นี่ สุดจัดทั้งนั้นแหละครับ โอ้ โอ้ อู้ อู้ แรงแรง โอ้ อ่ะ ก็พอหอมปากหอมคอครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย